รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชม อยู่กับน้ำตาลกมลลักษณ์ผู้ดำเนินรายการ เปิดฟ้า เปิดพื้นที่ที่จะเปิดมุมมองของคุณให้กว้างขึ้น ด้วยเรื่องราวศิลปะและวัฒนธรรมที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก พร้อมอัปเดตเรื่องราวข่าวสารสำคัญที่ส่งตรงจากภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกประเด็นในรอบวัน เรื่องราวดีๆ รอคุณอยู่ที่นี่ทางททบห้าค่ะ
มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต หรือ ดี พี ยู เปิดตัวแนวคิดและทิศทางแบรนด์ใหม่ภายใต้กรอบ The Future of Human Potential อย่างเป็นทางการ เพื่อตอกย้ำบทบาทสถาบันอุดมศึกษา ในการพัฒนาศักยภาพมนุษย์อย่างรอบด้าน เพื่อเตรียมคนรุ่นใหม่ ให้พร้อมรับความเปลี่ยนแปลงของโลก การทำงานในยุคที่เทคโนโลยีและปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทสำคัญต่อทุกมิติของสังคมและเศรษฐกิจ โดยดอกเตอร์ดาริกา ลัทธพิพัฒน์ อธิการบดี มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตกล่าวว่า
ถ้าพูดถึง เอ ไอ นี่คือเราทำหลายอย่างมากนะคะ นักศึกษาเราทุกคนเนี่ยต้องรู้จักการใช้เครื่องมือ เอ ไอ อันนี้คือ in general คือพวกพวกแชททั้งหลาย พวก tool ทั้งหลาย มากไปกว่านั้นเนี่ยในระดับคณะวิชาเนี่ยในแต่ละวิชาเนี่ยเขาก็ต้องรู้จัก tools ในสาขาอาชีพของเขา เพราะฉะนั้นเรามีนโยบายที่จะใช้ เอ ไอ ทั้งในสาขาวิชารายวิชา และก็ in general สำหรับนักศึกษาที่ใช้ทั่ว ๆ ไป ถ้าพูดถึงเรื่อง potential development เนี่ยเราเน้นไปที่การสร้างศักยภาพของนักศึกษา สิ่งที่มหาวิทยาลัยทำเนี่ยคือเราทำงานวิจัยแล้วเราพยายามที่จะดึงคำว่าศักยภาพเนี่ยออกมาให้เป็นรูปธรรมให้ได้ คือคนที่พูดถึงศักยภาพแล้วบอกว่าเรามีศักยภาพคนนั้นไม่มีศักยภาพหรือคนนี้เราวัดได้อย่างไร แล้วทำอย่างไรที่เราจะสามารถที่จะพัฒนาไอ้คำว่าศักยภาพเนี่ยมันคืออะไรของนักศึกษาเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเรา unpack สิ่งเหล่านี้แล้วสร้างเป็นหลักสูตรขึ้นมาเพื่อได้พัฒนานักศึกษาของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีเหมือนกัน มิติที่เป็นศักยภาพที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้เราสามารถพัฒนาเขาเป็นรายบุคคลได้ จริง ๆ แล้วอันนี้คิดว่ามันเป็นโจทย์หลักของมหาวิทยาลัย จะต้องผลักดันให้นักศึกษาที่จบใหม่ของเราเนี่ยสามารถที่จะหางานได้เลย บริษัทหลายบริษัทหลีกเลี่ยงที่จะรับเด็กจบใหม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำหลาย ๆ อย่าง เนื่องจากสาขาวิชาเนี่ยนอกเหนือจากการพัฒนา soft skill หรือว่าศักยภาพแล้วเนี่ยสาขาวิชาเองเนี่ยก็เน้นเรื่องการฝึกงานการให้เด็กทำงานกับบริษัทที่เขาไปฝึกงานหรือทำโจทย์จริงเนี่ยตั้งแต่สมัยยังเป็นนักเรียนเพราะฉะนั้นอันนี้หนึ่งในวิธีทางที่เราทำนะมากไปกว่านั้นเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเด็กเนี่ยเข้าใจตัวเอง รู้ว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเขาคืออะไร เข้าใจว่าเวลาเขาเข้าไปทำงานในบริษัทเนี่ยเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง เพราะฉะนั้น transition เนี่ยเราจะมีการเตรียมตัวให้เขาผ่านศูนย์ potentialligence เนี่ยหรือเพื่อเตรียมอาชีพเนี่ยตั้งแต่เขาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัย สิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาจะเข้าใจตัวตนตั้งแต่ปีหนึ่งเลยว่าอ๋อเขาเป็นอย่างนี้แล้วเขาต้องพัฒนาไปจุดไหนเพื่อที่ให้เขาเป็นที่ต้องการของบริษัทเมื่อจบออกไป เป้าหมายในปีนี้คือเราตั้งเป้าว่าเด็กทุกคนเนี่ยเราจะต้องมีการทำ pre-test ก่อนเพราะฉะนั้นเขาจะต้องพยายามให้เขารู้จักตัวเองให้มากที่สุดว่าเขาชอบอะไรเขาไม่ชอบอะไรเขาเก่งอะไร หรือเขาไม่เก่งอะไร เขาควรจะพัฒนาจุดไหน และควรจะพัฒนาจุดไหนก่อนจุดไหนหลัง เพื่อจะเตรียมความพร้อมเมื่อเวลาเขาออกไปทำงานตั้งแต่ปี สาม หรือปี สี่ ที่เขาออกไปฝึกงานกับองค์กรเนี่ยเขาเตรียมพร้อมแล้วตั้งแต่ก่อนเขาจบด้วยซ้ำไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราคาดหวังตั้งแต่เด็กนักศึกษาปีหนึ่งของเราปี หกเก้า เนี่ยจะต้องผ่านขั้นตอนเหล่านี้ จริงๆเราเราอยากจะ recognize partner ของเราองค์กรเหล่านี้ที่มารับรางวัลน่ะเป็นองค์กรที่มีคุณค่าสำหรับมหาวิทยาลัยมากนี่คือถ้าปราศจากองค์กรเหล่านี้เนี่ยเด็กเราจะหาโอกาสที่ไหนที่จะได้เข้าใจบรรยากาศการทำงานจริง เพราะฉะนั้นตอนที่เขาเข้าไปทำงานนะเขามันไม่ใช่แค่ชิ้นงาน หรือว่าองค์ความรู้ที่เขาเอาไป apply นะแต่ว่าเขาเข้าใจบริบทของการทำงาน เพราะฉะนั้นเวลาเขาจบ สี่ ปีแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เป็นเด็กฝึกงานใหม่อีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นบริษัทเหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญมากในการพัฒนาศักยภาพและความพร้อมของนักศึกษาของเราค่ะ
นอกจากนี้ภายในงานเปิดวิสัยทัศน์ The Future of Human Potential มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ยังได้จัดพิธีมอบ Human Potential Development Award ให้แก่ ห้าสิบแปด องค์กรพันธมิตรจากหลากหลายภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคอุตสาหกรรม สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ โดยสำนักพัฒนาเทคโนโลยีเพื่ออุตสาหกรรม จัดงานแถลงข่าวเปิดตัว โครงการส่งเสริมการรับรองสมรรถนะแรงงานในสถานประกอบการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวิทย์ จตุรพานิช รองอธิการบดีฝ่ายบริหารมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ เป็นประธานกล่าวเปิดงาน พร้อมด้วยนางสาวจุลดามีจุล ผู้อำนวยการสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชน ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ ระบบคุณวุฒิวิชาชีพกลไกยกระดับแรงงานจากการทำงานจริง เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนากำลังคนไทย ให้สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพ และความต้องการจริงของภาคอุตสาหกรรม ผ่านกลไกครูฝึกในสถานประกอบการ โครงการดังกล่าวออกแบบขึ้นภายใต้แนวคิด Demand Driven Competency Based และ Workplace Based โดยใช้สถานประกอบการเป็นพื้นที่หลักของการเรียนรู้ การฝึกอบรม และการประเมินสมรรถนะ มุ่งเน้นให้สถานประกอบการสามารถจัดฝึกอบรม ประเมินสมรรถนะ และรายงานผลการรับรองสมรรถนะแรงงานได้อย่างเป็นระบบตามมาตรฐานอาชีพ และระบบคุณวุฒิวิชาชีพของประเทศ
โครงการนี้เนี่ยเราจะเน้นไปที่ให้ความสำคัญกับสถานประกอบการเป็นหลัก โดยเฉพาะลูกจ้างในสถานประกอบการ หรือแม้แต่ว่านักเรียนนักศึกษาที่ถูกส่งเข้าไปฝึกงานในสถานประกอบการ กลไกหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือจะต้องมีบุคคลคือผู้ฝึกที่มีความรู้ความสามารถในการฝึก ซึ่งเราเรียกว่าเป็นครูฝึกในสถานประกอบการ สถาบันวิชาชีพเรามีกลไกการทำงานที่เป็นระบบอยู่แล้ว เราเริ่มจากการฝึกตามมาตรฐานอาชีพสำหรับครูฝึกในสถานประกอบการ เมื่อเขาได้รับการอบรมด้วยความรู้แล้วเนี่ยเขาอาจจะมีความรู้อยู่แล้ว แต่เราไปเติมเต็มบางส่วนให้เขาเพื่อที่จะให้เป็นไปตามมาตรฐานอาชีพที่เรากำหนด แล้วก็เขาจะเข้าสู่กระบวนการเรียกว่าการประเมินทักษะว่าเอ๊ะเป็นครูฝึกได้จริง ๆ หรือเปล่า ก็จะมีการประเมินทั้งข้อสอบข้อเขียนปฏิบัติสัมภาษณ์จนกระทั่งผ่านกระบวนการ จะมีเจ้าหน้าที่สอบซึ่งมาช่วยดูให้เจ้าหน้าที่สอบก็จะเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถอยู่แล้ว ที่จะต้องผ่านกระบวนการอบรมกับสถาบันอย่างมากมาย แล้วก็พิสูจน์ทราบให้เห็นว่าเขาทำได้จริง เป็นครูฝึกได้จริงแล้ว ถึงจะได้คุณวุฒิวิชาชีพ หลังจากนั้นเนี่ยเขาถึงจะไปทำการฝึกให้กับคนในสถานประกอบการได้ หรือน้องๆนักศึกษาที่เข้ามาฝึกงาน ก็จะได้ผ่านการทำงานกับครูฝึกในสถานประกอบการ อันนั้นคือเรียกว่าปลายทางที่เรามองเห็นว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้น ก็จะต้องมีกลไกตั้งแต่สร้างต้นแบบไปจนกระทั่งผู้ที่จะเข้ามาได้รับการฝึก แล้วก็ได้การรับรองสมรรถนะไป สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็อยากจะเชิญชวน สถานประกอบการทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลาง หรือขนาดเล็กที่จะเตรียมตัวโตขึ้นเนี่ยให้เข้าใจถึงบทบาทสำคัญของครูฝึกในสถานประกอบการ ซึ่งสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพเองเนี่ยเราทำมาตรฐานอาชีพนี้เนี่ยเทียบเคียงกับประเทศเยอรมนีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านมีกลไกสำคัญนี้เป็นหนึ่งในการพัฒนาทักษะกำลังคนของลูกจ้างของท่านเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่สามารถที่จะทำให้บริษัทของท่านเนี่ยเติบโตแล้วก็ก้าวไปสู่การแข่งขันในระดับเศรษฐกิจของประเทศได้แน่นอนค่ะ
ในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเราเป็นพี่เลี้ยงเป็น coaching ให้กับสถานประกอบการต้องการพัฒนาให้ครูฝึกเนี่ยไม่ใช่แค่เพียงแต่ว่าสามารถสอนงานได้เราต้องการให้ครูฝึกสามารถจัดการเรียนการสอนได้แล้วก็นำเอาความรู้ในกรอบคุณวิชาชีพในกรอบมาตรฐานอาชีพเอาไปใช้ในการพัฒนาในสถานประกอบการแต่ละคนเองในส่วนของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเรามีความยินดีที่ได้รับโครงการนี้แล้วเราก็จะเป็นที่ปรึกษาให้กับโครงการนี้ในการพัฒนาในเรื่องของศักยภาพของครูฝึกให้กับสถานประกอบการในนามของสำนักพัฒนาเทคโนโลยีเพื่ออุตสาหกรรมเรายินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างแรงงานให้กับภาคอุตสาหกรรมโดยที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือเป็นพี่เลี้ยงให้กับสถานประกอบการลงเข้าไปปฏิบัติงานจริงๆทำให้ในส่วนงานได้เกิดการพัฒนาโดยเราพุ่งเป้าไปที่ครูฝึกแล้วก็ทำให้ครูฝึกเนี่ยสามารถไปพัฒนาสถานประกอบการของตัวเองได้อย่างยั่งยืนครับ
ครูฝึกในสถานประกอบการเป็นลักษณะของต่างคนต่างทำสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นของแต่ละองค์กรแต่ละสถานประกอบการผู้ประกอบการทั้งหลายเราต้องการระบบการสร้างครูในสถานประกอบการที่มีมาตรฐานมากกว่าที่จะเป็นต่างคนต่างทำมันก็น่าจะไม่ต่างอะไรกับการที่เราจัดทำคุณวุฒิวิชาชีพมาตรฐานอาชีพต่างๆสิ่งหนึ่งที่ผมได้สัมผัสแล้วก็กล้าพูดได้เลยว่าเราไม่เคยได้เน้นในเรื่องของ soft skill เราเน้นแต่ในเรื่องของ hard skill พยายามที่จะสร้างคนให้ใช้สมองใช้มือคิดแล้วก็ทำงานแต่เราลืมไปว่าในเรื่องของ soft skill การสร้างคนให้มีวินัยสำนึกคิดได้รักสิ่งที่ทำให้ความสำคัญกับเพื่อนร่วมงานกับองค์กรผมคิดว่ามีความสำคัญมากอยากจะขอสนับสนุนโครงการดีๆถ้าเราสามารถที่จะทำให้เกิดมาตรฐานเกิดวิธีการบริหารจัดการในการสร้างครูในสถานประกอบการได้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จะพัฒนาประเทศเราได้อย่างแน่นอนครับ
เส้นทางสายวัฒนธรรมในวันนี้ จะนำพาคุณผู้ชมไปพบกับมนต์เสน่ห์ที่อาจไม่เคยสัมผัส ณ วัดหัวถนนค่ะ นอกจากความเงียบสงบภายในพระอุโบสถแล้ว ที่นี่ยังมีแง่มุมของศิลปะและภูมิปัญญาชาวบ้านที่ซ่อนอยู่ เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่สายบุญและผู้ที่รักในวัฒนธรรมไทยไม่ควรพลาดค่ะ ไปดูความน่าสนใจของวัดแห่งนี้พร้อมๆกันในเทปพิเศษนี้ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอะระหังพุทโธอิติปิโส ภะคะวามหาลาภาอวันตุเม ยกเหมือนบทจบเนื้อกา สาธุเด้อหลวงพ่อ
วัดหัวถนน ตำบลหัวถนน อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วัดเก่าแก่สร้างมาแล้วหลายร้อยปี เส้นทางสายประวัติศาสตร์ เส้นทางเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เส้นทางสายศิลปะวัฒนธรรม ซึ่งชุมชนหัวถนน เป็นชุมชนลาวที่ถูกต้อนมาเป็นเชลยศึกเมื่อครั้งในอดีต หลวงพ่อติ้ว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกอัญเชิญมาจากประเทศลาวเมื่อ สองร้อย กว่าปี องค์หลวงพ่อติ้วยังเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนชาวลาว จากอดีตจนถึงปัจจุบันที่มีสาธุชนทั่วประเทศได้เดินทางไปกราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่น พระครูบุญญาวรคุณ เจ้าคณะตำบลสระสี่เหลี่ยม เจ้าอาวาสวัดหัวถนน ท่านมีโครงการที่จะก่อสร้างกุฏิหลังใหม่ เพื่อเป็นที่พักสงฆ์และรับรองพระผู้ใหญ่ และอีกอย่างจะทำเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม จึงมีโครงการก่อสร้างกุฏิศาลาปฏิบัติธรรมทรงไทยขึ้น ซึ่งตอนนี้ได้ทำการก่อสร้างชั้นล่างเรียบร้อย และตอนนี้ได้ทำการก่อสร้างชั้นสอง โดยวางงบประมาณในการก่อสร้างไว้ที่ ยี่สิบ ล้านบาท
ท่านสร้างวัดสร้างคนสร้างใจลูกหลานทั่วไทยศรัทธาทุกแห่งหนกราบไหว้พระดีที่นายนเป็น
การก่อสร้างก็ดังที่ที่ที่ญาติโยมได้เห็นก็ขึ้นหลังคาเป็นบางส่วน แต่ก็แต่ก็สะดุดเพราะว่าช่างลากลับบ้านแล้วไม่ยอมกลับมาทำก็หมายความยังไงก็ไม่รู้ไม่กลับมาทำแต่จะขอเบิกเบิกสตังค์ เมื่อขอเบิกสตังค์แล้วไม่ยอมมาเคลียร์ในในบัญชีที่ เบิกไปแล้ว นะเบิกไปแล้ว เราก็ไม่ติดใจหรอกถือว่าทางวัดเนี่ย ขาดดุลไปนิดหน่อย แต่การที่วัดขาดดุลนิดหน่อยเนี่ยไม่เป็นไรหรอกทางวัดนะไม่เป็นไรหรอก แต่คนที่ทำให้วัดขาดดุลนิดหน่อยเนี่ยล่ะ เอออาตมาก็พูดลำบากมันจะเป็นยังไง ก็ดังที่ขอย้อนกลับไปหน่อยว่าปุเพกตปุญญาตานะ ถ้าคนยังมีกรรมดีส่งเสริมสนับสนุนอยู่มันก็ยังได้ดีมีสุขอยู่ก็ยังหัวเราะว่าเออเราได้เปรียบ แต่เมื่อคิดกลับคิดแง่กลับมุมบวก เขาคนนั้นจะขาดทุน นะเขาคนนั้นจะขาดทุนทางวัดจะได้กำไร ได้กำไรก็คือหนึ่งเนี่ยตอนนี้อาตมาคณะกรรมการทั้งหลายเนี่ย ก็ตกลงว่าให้มีช่างมาดูแล้ว คนที่อยากทำไม่ได้มีคนเดียว เหมือนอย่างอาตมาพูดอยู่บ่อยๆว่าคนดีนะที่จะมาเป็นคนดูแลประเทศชาติสังคมเนี่ยมันไม่ได้มีคนเดียวหรอก มีเยอะแยะหลากหลายแต่บางคนไม่กล้าแสดงออก นะเพราะว่าที่ว่าไม่กล้าแสดงออกเพราะว่าเราว่าจ้างช่างคนนั้นไปแล้วเขาก็ไม่ไม่ล่วงล่วงละเมิดสิทธิของกันและกันเขาเคารพ แต่เมื่อเขาถอนตัวอย่างนี้ก็เป็นสิทธิ์ของทางวัด และคณะกรรมการก็หามาแล้วก็ได้แล้วแล้วเดี๋ยวเนี่ยประมาณประมาณปลายปลายเดือนเนี้ย สี่ห้าวันเนี่ยถ้าเขามา ก็จะให้เขาดูดู ดูว่าทำต่อได้ไหม นะก็มีคนเสนอที่จะมาดูแล้วสองรายงั้นขอญาติโยมมั่นใจได้ว่าแม้จะเนิ่นช้าไปหน่อยเนิ่นช้าไปนิดแต่ก็ต้องทำต่อแน่นอน
กราบพระครูบุญญาวาคุณผู้เปี่ยมใบบุญ เมตตาธรรมส่องใจ พระนักพัฒนาผู้ปฏิบัติดีให้คนนิยมเป็นร่มโพร่มไทยชาวหัวถนนท่านสร้างวัดสร้างคนสร้างใจลูกหลานทั่วไทยศรัทธาทุกแห่งหนกราบไหว้พระดีที่นายนเป็นมงคลแก่ชีวิตที่เดินมา
ก็คุยกันไว้แต่แต่ช่างน่ะที่จริงแล้วมีคนหนึ่งเขาอยากจะมาแต่เขา แต่ทางคณะกรรมการเราก็อยากจะให้เริ่มเดือนกุมภาก็อาจจะเลยเลยตรุษจีนไปหรือยังไง นะพูดตามภาษาชาวบ้านนะแต่เขาน่ะพร้อมที่จะมาประมาณกลางเดือนมกรา ถ้าถ้ารับเขาแต่นี้อาตมาก็ทางวัดคณะกรรมการยังยังไม่ได้ตกลงเพียงแต่รับรู้ในขั้นตอนของการที่จะทำวัดสัดส่วนแล้วจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ต่อให้มันเสร็จ รับรองกับญาติโยมว่าเสร็จแต่อาจจะเนิ่นช้าออกไปนิดนึงไม่ได้ดั่งใจโยมว่าต้องขออภัยโยมด้วยแต่ญาติโยมทั้งหลายได้ดูรายการนี้ก็อย่าทิ้งทำต่อแน่นอนเจริญพร
ตอนนี้ขับเคลื่อนไปได้ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
ประมาณสามสิบจนจวนจะสี่สิบแล้วแต่มันก็มีสะดุดดังนี้ คือคือคือบางครั้ง เราก็ให้เกียรติช่างว่าเออให้ทำแต่ก็ให้แจ้งเราบางบางอย่างก็ไม่แจ้ง บางบางทีไม่ก็ก็ไม่ถูกใจแต่เราก็ อยากจะให้มันเสร็จ แต่เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็ต้องขออภัยญาติโยมที่หวังว่าจะต้องเสร็จตอนนั้นตอนนี้ก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ยืนยัน ตามตามเทปนี้ว่า เสร็จแน่นอนแต่ก็จะเนิ่นช้าออกไปนิดหนึ่งขอเจริญพรก็อาจจะยืดเลยเลยเลยงานประจำปีคือเลยเมษาไป เพราะว่าอาตมาก็คุยกับคณะกรรมการ ว่าอย่าไปเร่งเขา อย่าไปเร่งเพราะเราเราเรารอมาตั้งนานแล้วอย่าไปเร่ง เพราะงานไม้แบบนี้มันเป็นเรื่องของความละเอียดอ่อน ซึ่งเราทั้งหลายก็คณะกรรมการก็ ก็อาตมาด้วยก็เรียนรู้ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกนี่แหละนะว่าสร้างเรือนไม้แบบนี้ นะก็ชอบไม้ก็ทำอย่างนี้ตลอดจนการตะเวนซื้อไม้ก็เอาเนี่ยแหละก็ต้องการอย่างนี้เราก็ไปหาเอง แล้วญาติโยมก็เห็นแล้วว่าเออรูปแบบจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นะก็ก็ก็เสร็จแน่นอนแต่อาจจะอาจจะเลื่อนเวลาดังกล่าวเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเริ่ม เริ่มใหม่ เริ่มนับหนึ่งต่อเนื่องจากคราวที่แล้ว นะก็เสร็จยืนยันกับญาติโยมที่ดูรายการอยู่ ถ้าจะมันไม่เสร็จมันจะเนิ่นช้านี่ก็ เงินบริจาคของสาธุชนญาติโยมนั่นแหละผ่านอีโมชั่นมาก็แล้วกันนะโยมแล้วอาจจะมา เดือนสองเดือนก็จะเอาสมุดไปปรับทีนึงว่าได้มาเท่าไหร่ นะก็อยากจะขอความร่วมมือจากญาติโยมนั่นแหละเป็นหลักเจริญพร
หากท่านผู้ชมท่านใดจะไปร่วมสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่เพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่สืบไปก็สามารถไปได้ที่วัดหัวถนนหรือจะโทรสอบถามร่วมบุญได้ตามหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้
ก็ยังร่วมบุญได้ตามตามตามรายการตามเบอร์ ติดต่อมาทางที่อาตมาเจ้าภาพหรือผ่านทาง e-demotion คือการโอนผ่าน ผ่าน e-motion เข้าสรรพากร คือเขาจะลดหย่อนให้เลยแล้วโยมก็กดไปตามที่เขาเขาเขานั่นน่ะอาตมาก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นธนาคารทำให้แล้วคือโยมกดเข้าไปแล้วจะมีชื่อวัด หัวถนนขึ้น โยมก็กดเข้าไป ก็จะผ่านสรรพากรโดยตรงเลยคือเงินญาติโยมถึงวัดแน่นอนถึงเจตนาตรงเจตนาที่โยมโยมทำแน่นอนโดยไม่ต้องผ่านมือของอาตมาและคณะกรรมการคือผ่านเข้าบัญชีเลย และ ยืนยันกับโยมได้ว่า เงินตรงนั้นก็จะมาก่อสร้างได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเรียกว่าบริจาคร้อยก็สร้างร้อย บริจาคพันก็สร้างพันบริจาคล้านก็สร้างล้านเจริญพร
พุทโธอะระหังพุทโธอิติปิโสภะคะวามหาลาภาภวันตุเม วอนหลวงพ่อติ้วโปรดช่วยปัดเบาความทุกข์ระทม สิทธิพกเรียนหลวงพ่อติดตัว มืดมัวให้สว่างคาตาอิทธิฤทธิ์นั้นปาฏิหาริย์เรื่องชื่อลือนามทั่วแดนดินอาณาเมตตาหลวงพ่อช่วยชี้ทางให้ลูกสมหวัง ในศรัทธาดังใจหมาย ขอรับพุนพุนทวีตามปนทัถาที่เคยท่องจำ ให้ชีวิตรุ่งเรืองสดใส ศิษย์วัดหัวถนนจะขอทำดีตลอดไปด้วยบารมีหลวงพ่อติ้วคุ้มภัย ตราบนานเท่านาน
คุณผู้ชมหลายท่านคงจะทราบถึงเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์และก็ชื่อเสียงขององค์หลวงพ่อโสธรที่จังหวัดฉะเชิงเทรากันแล้วนะครับ ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมเดินทางเลยจากจังหวัดฉะเชิงเทรามานิดนึงเข้าเขตจังหวัดชลบุรี ที่นี่คือวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับ ที่นี่มีพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียง และก็ได้รับความเลื่อมใสศรัทธาจากชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้อย่างมากก็คือองค์หลวงพ่อติ้วซึ่งมีอายุกว่า สองร้อย ปีครับประดิษฐานอยู่ที่วัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีครับวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมไปพูดคุยถึงเรื่องราวของประวัติที่มาที่ไปขององค์หลวงพ่อติ้วว่าทำไมชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ถึงให้ความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก ติดตามได้กับท่านเจ้าอาวาสวัดหัวถนนอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ ท่านพระปลัดจรวดมหาปุญโญรับชมได้ในช่วงนี้ครับ
ปีนี้งานประจำปีของวัดหัวถนนก็เหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมา คือเริ่มที่ สิบห้า เมษายนจนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนดังนั้นการจัดงานปีนี้ก็จะให้มีเรื่องของความ สนุกสนานปนบุญ เรียกว่าได้บุญด้วยได้ความบันเทิงด้วยก็มาเริ่มในการที่เริ่มเรื่องของการบุญประเพณี งานประจำปีของวัดหัวถนนของเราตำบลหัวถนนเช่นทุกปีที่กล่าวมาแล้วคือ สิบห้าถึงสิบเก้า เพราะว่าชุมชนของ ของอาตมานี่แต่เดิม นะถูกกวาดต้อนอพยพมาจากเวียงจันทร์ สมัยพระเจ้าอนุวงศ์ ซึ่งตรงกับรัชกาลที่สามของราชวงศ์จักรีของประเทศไทย ถูกกวาดต้อนมาแล้วก็กระจายกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆนะตามลุ่มแม่น้ำที่ใครถนัด ก็มีมีมีคนที่เรียกว่าลาวเวียง นะมาอยู่ในประเทศไทยนี่ จุดหนึ่งก็คือที่วัดหัวถนนแห่งนี้กิจกรรมในงานที่โดดเด่นก็คือบรรดาสาธุชนจะหลั่งไหลจากทั่วสารทิศที่มีความศรัทธา เคารพกราบไหว้บูชาองค์หลวงพ่อติ้ว ก็จะมานมัสการปิดทอง แล้วก็วันที่สิบเก้าก็ร่วมแห่ ร่วมแห่ เยอะทุกปีถือโอกาสตรงนี้เชิญชวนญาติโยมที่ดูรายการ นะวัดหัวถนนมาไม่ยากโยมถ้าไม่งั้นก็สามารถติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ของอาตมาก็ได้ว่า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ เก้า หก ศูนย์ ห้า ศูนย์ สามารถจะถามเส้นทางได้ นะว่าวัดหัวถนนอยู่ตรงไหนแล้วก็อยากจะให้ญาติโยมมาร่วม ร่วมดูประเพณีและร่วมบุญร่วมกุศล และโยมสามารถที่จะได้บุญสองต่อหนึ่งบูรณะ สิ่งที่ชำรุดของวัดหัวถนนทุกภาคส่วนทุกส่วน
จากเวียงจันทร์ไกลตา ข้ามโค้งมาเมื่อสองร้อยกว่าปีก่อน ประดิษฐานเป็นมิ่งขวัญท้าวรถให้ราษฎรได้กราบกราบบูชา พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ไม้แต้วแผ่แสงแววบารมีปกป่า ศูนย์รวมใจชาวลาวโบราณพ้นมาสถิตวัดหัวถนน มักนิคม กราบพระครูบุญญาวาคุณผู้เปี่ยมใบบุญ เมตตาธรรมส่องใจ พระนักพัฒนาผู้ปฏิบัติดีให้คนนิยมเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรชาวหัวถนนท่านสร้างวัดสร้างคนสร้างใจลูกหลานทั่วไทยศรัทธาทุกแห่งหนกราบไหว้พระดีที่นายนเป็นมงคลแก่ชีวิตที่เดินมาวอนหลวงพ่อติวโปรดช่วยปัดเป่าความทุกข์ระทม ศิษย์พกเรียนหลวงพ่อติดตัว มืดมัวให้สว่างคาตาอิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์เลื่องชื่อลือนามทั่วแดนดินอาณาเมตตาหลวงพ่อช่วยชี้ทางให้ลูกสมหวัง ในศรัทธาดังใจมา
ครบถ้วนทุกประเด็นค่ะ ทั้งข่าวสารจากทางภาครัฐ เอกชน และความงดงามบนเส้นทางสายวัฒนธรรมไทย อย่าพลาดที่จะอัปเดตเรื่องราวดีๆแบบนี้กับรายการเปิดฟ้าได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า วันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่นี่ รายการเปิดฟ้า